มีเพื่อนรักอยู่สองคน คนหนึ่งชื่อฉลาด อีกคนหนึ่งชื่อซื่อสัตย์ ทั้งสองคนนั่งเรือออกไปท่องทะเลด้วยกัน โชคไม่ดี เจอพายุฝนลูกใหญ่ กระหน่ำกลางทะเลจนทำให้เรือล่ม บนเรือชูชีพมีที่นั่งเพียงคนเดียว คนชื่อฉลาดเห็นท่าไม่ดี รีบถีบซื่อสัตย์ตกทะเลไป แล้วตนเองก็ขึ้นเรือชูชีพหนีไป ซื่อสัตย์สำลักน้ำเกือบตาย โชคยังดีที่ลอยคอมาถึงเกาะเล็กๆเกาะหนึ่ง พอเอาชีวิตรอดมาได้ ก็ตั้งตาคอยว่าเมื่อไหร่จะมีเรือผ่านมาแถวนั้น ไม่นานเกินรอ ก็ได้ยินเสียงเพลง เสียงดนตรีลอยมาแต่ไกล เป็นเสียงมาจากเรือลำหนึ่งที่กำลังวิ่งผ่านมาทางเกาะที่ตนอยู่ เมื่อเรือเข้าใกล้ สังเกตเห็นบนเรือปักธงโบกสะบัดว่าความสุข ซื่อสัตย์จึงรีบตะโกนขอความช่วยเหลือ ความสุขครับ ได้โปรดช่วยชีวิตเราด้วย เราชื่อซื่อสัตย์นะ พอความสุขได้ยินดังนั้น ก็ตะโกนตอบไปว่า ช่วยไม่ได้หรอก ถ้าหากเรามัวแต่เป็นคนซื่อสัตย์ ชีวิตเราคงหาความสุขไม่ได้เลย ไม่เห็นเหรอว่ามีคนมากมายที่พูดความจริง เพราะความซื่อสัตย์และความจริงเหล่านั้นจะย้อนกลับมาทำร้ายคนพูด พอพูดเสร็จ ความสุขก็หันหัวเรือห่างออกไป ในเวลาต่อมา เรือที่ชื่อว่าตำแหน่งก็แล่นใกล้เข้ามา ซื่อสัตย์เห็นรีบตะโกนขอความช่วยเหลือ พอเรือตำแหน่งรู้ว่าคนขอความช่วยเหลือคือซื่อสัตย์จึงรีบปฏิเสธไปว่า ตำแหน่งของเราต้องห้ำหั่นกับผู้คนมากมาย กว่าจะได้มา และเราจะก้าวต่อไปไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ตาม หากเราต้องดำรงตำแหน่งด้วยความซื่อสัตย์ สงสัยเราจะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมคนอื่น และคงไปไม่ได้ไกล ซื่อสัตย์มองดูเรือตำแหน่ง ค่อยๆห่างออกไป แล้วก็ต้องจำใจรอเรือลำต่อไปด้วยความหวัง ไม่นานเกินรอ ก็เห็นเรือที่ชื่อว่าแข่งขันแล่นมาอีกลำ ซื่อสัตย์จึงตะโกนแต่ไกลว่า แข่งขันครับ เราคือซื่อสัตย์ช่วยมารับเราหน่อย พอแข่งขันรู้ว่าเป็นซื่อสัตย์เลยตะโกนตอบไปแบบไม่ต้องคิดมากว่า อย่าทำให้เราลำบากใจเลย ทุกวันนี้การแข่งขันในสังคมสูงมาก หากเรายังต้องเป็นคนซื่อสัตย์ เราคงแข่งขันสู้คนอื่นไม่ได้แน่นอน พอพูดจบ แข่งขันก็จากไปอย่างไม่ใยดี ทันใดนั้น เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าก็ดังก้องทั่วท้องทะเล พายุลูกใหญ่โหมกระหน่ำอย่างแรง ซื่อสัตย์ที่กำลังอยู่ในอาการหมดหวังสับสนกับจุดยืนของชีวิตตน ก็ได้ยินเสียงเรียกอย่างปราณีว่า ลูกเอ๋ย มาขึ้นเรือเราเถอะ พอซื่อสัตย์มองไปหายังต้นเสียง จึงได้รู้ว่าเป็นผู้เฒ่าแห่งกาลเวลา เมื่อขึ้นเรือเสร็จ เขาจึงถามกาลเวลาว่า ทำไมท่านจึงช่วยเรา ท่านผู้เฒ่ากาลเวลาตอบด้วยรอยยิ้มว่า มีแต่กาลเวลาเท่านั้นแหละ ที่จะพิสูจน์ให้รู้ว่า ความซื่อสัตย์มีความสำคัญแค่ไหน บนเส้นทางที่กำลังแล่นเรือกลับบ้าน ผู้เฒ่ากาลเวลา ชี้ให้มองดู เรือฉลาด เรือความสุข เรือตำแหน่ง และเรือแข่งขัน เรือทั้งหมดนั้นล้วนตะเกียกตะกายอยู่กลางทะเล ที่กำลังจะจมหายไปในความเชี่ยวกรากของคลื่นทะเลที่บ้าคลั่ง ท่านผู้เฒ่าแห่งกาลเวลาถอนหายใจยาวๆ พร้อมกล่าวว่า หากไร้ซึ่งความซื่อสัตย์ ฉลาดก็จะทำร้ายตัวเองในที่สุด ส่วนความสุขจะอยู่ได้ไม่จีรัง และตำแหน่งอยู่ท่ามกลางเสียงสาปแช่ง สุดท้ายการแข่งขันก็จะเป็นได้แค่ผู้พ่ายแพ้ ท้ายที่สุดแล้ว มีแต่ความซื่อสัตย์เท่านั้น ที่จะคงความเป็นอมตะนิรันดร์จำไว้นะลูก จบไปแล้วค่ะสำหรับเรื่องของความซื่อสัตย์ ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังเสมอ สุดท้ายนี้ฝากไว้สั้นๆว่า ความซื่อสัตย์ใช้ได้กับทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน ครอบครัว หรือแม้แต่เรื่องการคบเพื่อน ญาติพี่น้องและผู้คนที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ